ครับผม
มีอาการไอ้ปวดต้นคอ แล้วก็มีอาการตึงแล้วก็เกร็ง <coughs> แล้วก็ตอนนี้มาตรวจร่างกายดูเนี่ยกล้ามเนื้อตรงนี้มันอ่อนไปหมดเลย
ครับ
ตอนนี้กล้ามมือกล้ามเนื้อมือมันแฟบไปหมดแล้ว
ครับ
กล้ามเนื้อมือข้างนี้ก็แฟบไปหมดเลย เนี่ยตรงนี้เห็นไหม
ครับ
ปกติมันต้องมีนูนแบบนี้ไงปกติกล้ามเนื้อมันต้องมีกล้ามเนื้อนูนเนี่ยเห็นไหม
ครับ ใช่ครับ
กล้ามเนื้อมันต้องนูนอันนี้อันนี้กล้ามเนื้อมันแฟบไปหมดแล้วเนี่ยตรงนี้ตรงนี้กล้ามเนื้อแฟบนะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ไอ้เกร็งด้วยนะลองเดินให้หมอดูหน่อยนะ ลองเดินมาเดินมา
เดี๋ยวให้หมอดูตัวเอง
เดินมาเลย เนี่ยมันเดินไม่ค่อยมั่นคงมันจะล้มมันจะล้มเนี่ยเดิน
ครับเขาว่าขามันเก่งครับ
อ่าลองลองเดินกลับนะพ่อนะ
ครับผม
เนี่ยคนไข้จะล้มนะเนี่ยตอนนี้
ครับ
เนี่ยเดินเดินกลับนิดนึงนะครับคุณพ่อ
ครับ
เห็นไหมเดินเนี่ยเดินก้าวสั้นแล้วขามันสั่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 นเนี่ยผีเข้าเลยนะ <laughs> ใช่ไหม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวคุณพ่อนั่งก่อนนะจ๊ะ
ครับผม
เนี่ย นั่งก่อนนะ นั่งก่อน อันนี้ตอนนี้มันมีลักษณะของการกดไขสันหลังนะแล้วพอมาตรวจนี้ตรงนี้ไม่ต้องเกร็งนะครับ
ครับผม
เนี่ยผมเคาะเคาะตรงนี้เห็นไหมนิ้วมันกระดิกไวเลย
ครับ
ตรงนี้เห็นไหมนิ้วกระดิกไวเลยข้างนี้ก็เหมือนกันเนี่ยไม่ต้องเกร็งนะเนี่ยนิ้วมันกระดิกไวเลย
ครับผม
แล้วก็มาดูตรงนี้
ครับผม
ไม่ต้องเกร็งนะหย่อนหย่อนเลยหย่อนหย่อนผมยกเอง เนี่ยหมอเคาะเคาะอันนี้คือเขาก็เรียกว่าดูดู jerk ดู reflex นะ
ครับผม
เนี่ยปกติคนไข้ทั่วไปจะไม่ไวแบบนี้อันนี้แค่เคาะก็ไว
ครับ
แล้วก็มาดูอีกทีหนึ่งนี้ไม่ต้องเกร็งนะ
ครับผม
นี่มาตรวจดูดูนะดูดีเนี่ยพอเรากระดกขึ้นไวๆเห็นไหมตีนสั่นค้างไว้แบบนี้เลย
อ๋อใช่
ไอ้ที่มันเดินเก่ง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 เนี่ยเรียกว่า clonus เนี่ยก็คือว่าที่มันเดินเก่ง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 เพราะว่าไอ้ตัวนี้แหละที่ทำให้มันเดินค้างไง
อ๋อครับ
ที่มันจะล้มจะล้มก็เพราะตรงนี้แหละที่มันเดินเก่งเก่งค้างไว้แบบนี้เห็นไหม
อ๋อ
อันนี้ชัดเจนนะเขาเรียกว่าเป็น clonus positive เนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันมีปัญหาที่ไขสันหลังแน่นอนเดี๋ยว เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยมันมีหมอนรองกระดูกเนี่ยอันนี้มันดีตอนนี้มันมีหมอนรองกระดูกมันเคลื่อนเนี่ย ซี สี่ ห้า อันนี้ ซี สี่ ห้า อันนี้ ห้า หก อันนี้ หก เจ็ด มันเคลื่อนเข้ามากด อยู่ตรงตรงบริเวณไขสันหลังตรงนี้นะ สี่ ห้าเนี่ยเยอะ สี่ ห้าเนี่ยแล้วหก เจ็ดตรงนี้ก็กดตรงนี้ แต่หก เจ็ดยังไม่โดนไขสันหลังแต่ว่าที่โดนไขสันหลังคือ ซี สี่ สี่ ห้า ตรงนี้อันนี้ ซี สอง ซี สาม ซี สี่ ซี ห้า ห้า หก หก เจ็ด ตอนนี้ห้า ห้า หกกับหก เจ็ดเนี่ยน่าจะโดนเยอะคือตอนนี้มันน่าจะมีการกดที่จะทำให้คนไข้เกร็งเมื่อกี้เดินเซเนี่ยมันทั้งหมดมันปัญหาอยู่ที่คอนะ เพราะฉะนั้นมันคอเนี่ยคือหมอนรองกระดูกคอมันเคลื่อนเคลื่อนกดไขสันหลังไม่ใช่กดเส้นประสาทนะ
อ๋อ
คือไขสันหลังเนี่ยคือมันอยู่ตรงกลางเส้นประสาทอยู่รอบๆถ้ามันกดไขสันหลังตรงกลางเนี่ยมันเลยทำให้มีอาการแบบเนี้ยเดินเกร็งทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามกดไขสันหลังเยอะๆเนี่ยพวกนี้คนไข้จะมีอาการชาตึงเกร็งเหมือนกับไฟช็อตวิ่งจากหัวลงหลังเนี่ยนะแล้วก็มีเดินเกร็งเดินอย่างผีเข้าเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้ที่เราเห็นนะนะแล้วก็ตรวจร่างกายอย่างที่ว่า reflex มันไวพวกนี้ ถ้าเกิดเป็นนานๆบางทีบางคนก็จะกั้นอุจจาระกั้นปัสสาวะไม่ได้ด้วย
อ๋อ
แล้วก็ทำให้ไอ้ปัสสาวะไอ้อุจจาระราด
อืม
พวกนี้จริงๆจำเป็นต้องผ่าตัด
ครับ
เพื่ออะไรเพื่อเอาส่วนนี้ออกเพราะไม่ให้ป้องกันไม่ให้มันเป็นแย่ลงกว่าเดิมนะฮะ
อ๋อ